ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับมื้อนี้น้อยโคกกลางพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาเบิ่งงาทาบนะครับ ต้นทาบที่ทาบไปนะครับ ก็ได้เปิดถุงไปสองรอบแล้วนะครับ เหลือแต่รอเปิดรอบสามนะครับอยากอยากล้มจักหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ บรรยากาศตรงแรงๆครับมื้อนี้ครับ ก็มีแต่ คือว่ากิ่งงามๆนะครับเดี๋ยวก็รอรอวันศุกร์นี่ก็สิมาเปิดแล้วครับนี่นี่ครับ เพิ่นก็ดันถุงออกเบิดแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเขาเปิดไปสองรอบกับประมาณนี้แหละครับเปิดไปสองรอบ นี่ครับมันดันถุงออกแล้วครับนี่ ให้มันดันถุงเดี๋ยวก็จะมาเปิดออกเบิดนะครับ เดี๋ยวก็สิพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งไอ้ตัวที่เปิดแล้วก็มีนะครับ เพราะว่ามันก็บ่ซ้ำกันนะครับแต่ละต้น ต้นที่สมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์นี่นะครับต้นไหนติดเร็วติดช้านี่นะครับ แต่ก็ติดทุกต้นแหละครับ ก็ตายก็มีอยู่ครับแต่หน่อยครับนี่ครับเพียงต้นนี้กับ เพิ่นสีออกก็เต็มแล้วครับนี่นี่ครับติดเต็มนะครับ นี่ครับแต่เขาบ่เปิดถุงออกมันก็สิเป็นแบบนี้ครับตอนแรกๆนี่ครับ มันสิลวกนะครับนี่ นี่ครับมันสิมันสิลวก ลวกแดดตายนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่ากิ่งพันธุ์เขาติดแล้วนะครับลวกแดดตายมันก็แตกขึ้นมาใหม่คือเก่าครับนี่นี่ครับ มันมันตายมันก็แตกขึ้นมาใหม่คือเก่านะครับนี่ นี่ครับมีแต่แตกใหม่ไปแล้วครับนี่ งามครับงาม ประมาณเดือนก็กว่านึงครับนี่ ยังบ่ถึงสองเดือนจ้อยครับ ติดนะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับบ้านเฮา นี่ครับต้นนี้ก็โผล่ขึ้นขึ้นครับต้นนี้ นี่ครับ ทางขึ้นเบิดนะครับอืม คุณงามเบาๆทิศ ต้น ครับ ล้มครับอยากล้มแห้งจักหน่อย ก็มันมันก็จะมีสองร่องนี่นะครับที่เปิดเอ ได้เปิดก้อนหมูเพราะว่าสองร่องนี่ทาบก้อนหมูนะครับมันครบอายุก้อนหมูนี่ครับคือร่องนี่ก็ เพิ่นเปิดไปแล้วครับนี่ เพิ่นเปิดเปิดเป็นรอบที่สามแล้วคือเปิดถุงออกเบิดแล้วนะครับนี่มันดันขึ้นเบิดเลยนะครับนี่ นี่ครับประมาณนี้เลยครับนี่ดันดันถุงขึ้นเบิดเลยครับกิ่งทาบ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิร้อยอีกคือว่าจักหน่อยบัดนี้ก็สิสีกถุงออกนะครับก็สิปลดถุงออกตัวนี้นะครับนี่ สีกทิ่มเลยครับนี่จักหน่อยมันเต็มแล้วนะครับ เต็มถุงแล้วครับมันเต็มถุงแล้ว ก็รอคือว่าร้อยเพิ่นแข็งแรงกว่านี้จักหน่อยนะครับก็สิเปิดถุงออกนะครับ มันลมนะครับช่วงนี้อากาศ ลมจักหน่อยยามมื้อแลง นี่ครับ เพราะว่าถ้าเขาเปิดออกช่วงนี้นะครับมันยอดมันยังอ่อนอยู่ยังทันได้แข็งแรงนะครับ ลมก็สิพัดหักนะครับก็เลยยังทันได้เปิดนะครับ เป็นได้บ่าวอาทิตย์ ซองเบิ่งครับอันนี้ทันได้เปิดครับนะครับมันดันถุงนะครับจนไข่เลย นะครับมันเริ่มต่ำถุงแล้ว นี่ครับ มันดันถุงจนฟุ้งนะครับ นี่นี่ครับ คือว่าติดหลายนะครับนี่ดันถุงจนฟุ้งเลยนะครับนี่ นี่ครับ งามันดันถุงขึ้นจนฟุ้งแล้วนะครับนี่เพิ่นก็เปิดมารอบที่สองแล้วนะครับนี่ สีกออกจักหน่อยก็ได้ครับมันจักหน่อยอยู่ครับนี่นี่ครับ สีกออกให้มันได้ประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับรอบ รอบที่สองนะครับให้อยู่ประมาณนี้ บัดนี้เขาก็ล้อล้อที่ว่ามันที่ทังมานะครับ ล้อให้มันทังมาบัดนี้เขาก็มาเปิดออกเบิดเลยนะครับ นี่ครับคือตัวนี้เพิ่นก็ตัวนี้เพิ่นก็เปิดออกเบิดแล้วครับนี่มันทังขึ้นเบิดแล้วครับนี่ นี่ครับ ในถุงนี้นะครับเปิดออกเบิดแล้วครับนี่ ได้สองคอแล้วครับนี่ ก็คือว่าล้อให้มันแข็งแรงจักหน่อยนะครับค่อยเสียวถุงออกนะครับ คุณครับเบ้าทิศว่าเบิ้งดูบุญแห้งคักกันครับคุณ จะเฝ้าฉีกเบ้าทิศเดี๋ยววันศุกร์ก็เลยมาฉีกอยู่เอาไว้ซะก่อน นี่ครับมันดันขึ้นจนนี้นะครับนี่นี่ครับ ประมาณสองเดือนได้เนาะเบ้าทิศ
เดือนกว่าสองเดือน
นี่ครับ
ประมาณสองเดือน
ก็สิมีแมงจักหน่อยนะครับนี่ เป็นแมงคล้ายๆแมงเต่าทองบ้านเฮานะครับมีแมงเต่าทองมีมดจักหน่อยครับนี่นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ จักหน่อยก็คือว่ามาเปิดถุงอาทิตย์นี้ก็สิได้เอายานะครับยามดยาแมงมาหยอดน้ำนะครับนี่ หยอดเข้าไปในหูนี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้แล้วครับเปิดถุงแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็ดันออกเบิดแล้วครับนี่ คือว่าวันศุกร์มานี่ก็สิมาเปิดออกเบิดเลยครับนี่ วันศุกร์มานี่ก็สิเปิดเปิดสีกมานี่ครับวันศุกร์นี่เปิดสีกสีกออกมาจนสุดเลยนะครับ คือว่าปล่อยเพิ่นดันขึ้นแบบตัวนี้นะครับนี่ เปิดสุดแล้วก็เพิ่นดันขึ้นแบบตัวนี้เลยนะครับ บัดพอมันแข็งแรงเขาก็สิมาเอาถุงออกนะครับถุงกันร้อนนะครับ ตอนนี้เขาก็สิพันไว้ซะก่อนนะครับ นี่ครับก็พอดีมีโอกาสนะครับมื้อนี้ มาเช็คน้ำนะครับเช็คน้ำพอดีก็เลยแวะ ได้ต้นมะฮุงมาสามสี่ต้นครับมาปลูกไว้กับเบ้าอาทิตย์นะครับมื้อนี้ เอารถมาเก็บไว้ในป่านะครับมาเช็คน้ำพร้อมกันเลยสิเลิกมีโอกาสก็เลยมาพาพี่ๆน้องๆนะครับมาเบิ่งก่อนนะครับ เพราะวันศุกร์เดี๋ยวผมบ่มีโอกาสได้มา ถ่ายพี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับก็ประมาณนี้แล้วนะครับพี่น้องมันเฮา ลองไปเช็คเฮ็ดเบิ่งนะครับวิธีการ คือว่าเฮาทาบแล้วนะครับนี่ครับ
เปิดถุงท่ามันลวกเลย
เฮาเปิดเฮาเปิดนี่ครับให้มันให้มันดันขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะครับบัดนี้เฮาค่อย มันดันขึ้นมาหลายบัดนี้เฮามาเปิดออกไปเลยครับ อิหยังบ่าวอาทิตย์เปิดอิหยังโอ้มันลวกโอ้คนที่เปิดให้เบิ่งว่ามันลวกนะครับเปิดสูงท่า
ถุงท่า
คือว่าอากาศร้อนนะครับมันลวกนี่ครับ ใบมันใหญ่แล้วมันลวกนะครับ แต่ว่าลวกก็บ่เป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันแตกขึ้นใหม่คือเก่าครับนี่ มันได้ขึ้นตาใหม่คือเก่าคือว่าเอายอดใหม่นะครับนี่มันขึ้นหลายนะครับเนี่ย ประมาณเจ็ด เจ็ดยอดนะครับต้นหนึ่งคุณครับมันขึ้น มันหลายนะครับมันลวกบ่เป็นหยังครับ ตอนเขามาเปิดเดี๋ยวมันก็มันก็สิแตกยอดใหม่ขึ้นมาคือเก่าเพราะว่ามันติดแล้วนะครับ มันติดที่ต้นมันแล้ว ฝุ่นมันล้มล้มแห้งครับมื้อนี้อยากล้มแห้งจักหน่อยนะครับเสียงอาจสิบ่ เสียงอาจสิบ่ชัดปานใดนะครับ นี่ครับกับประมาณนี้แหละครับ เช็คงาทาบนะครับ กับวันศุกร์แหละครับที่ได้มาเช็ค อันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งก่อนซื่อๆนะครับยังข้างในยังข้างในมาเปิดนะครับ คือว่าหัวหน้าเพิ่นยังข้างในมาเปิดแต่เพิ่นก็ได้บอกไว้แล้วนะครับเพิ่นสั่งงานผมไว้แล้วนะครับว่าวันศุกร์ให้มาเปิดนะครับ มาเปิดแล้วก็ยาหมดมานำนะครับมาใส่เพราะว่าเพิ่นก็มาตรวจเบิ่งเฮือนนะครับตอนเช้า พอดีผมมีโอกาสมาป่าม่วงตอนแลงผมก็เลยพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมก่อนนะครับ นะครับเพิ่นเปิดออกก็สิได้ปิดไว้คือเก่านะครับก็สิเพิ่นเปิดหัวให้มันใหญ่จักหน่อยนะครับ นะครับก็ได้พาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งต้นหลายๆต้นนะครับ ติดสุต้นครับติดสุต้น นี่ครับ ดันถุงออกเบิดครับ นี่ครับ บ่ต้องย่านตายครับ บ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา นี่ครับ ติดทุกต้นครับสาม คือว่าเขาเสียบเข้าไปสามกิ่งก็ติดทั้งสามกิ่งนะครับนี่ นี่ครับถ้าเขาเปิดถุงออกเบิดแล้วมันก็สิดันขึ้นแบบนี้เลยครับ ถ้าตัวที่เขาเปิดยังทันได้เปิดออกเบิดมันก็สิดันมันก็สิดันออกข้างนี้ขึ้นนะครับ ก็คือว่าล้อล้อตอนที่ว่า วันศุกร์นี่สิมาเปิดออกเบิดแล้วครับตัวนี้ครับนี่ คือว่าถ้าดันถุงขึ้นมาประมาณนี้คือเปิดออกเบิดนะครับแต่ว่าแต่ล้อวันศุกร์ก่อนนะครับตัวนี้ ค่อยสิมาเปิดนะครับ นี่ครับมันจะยอดงามครับ แตกติดเบิดครับติดสุยอด คือว่าสองร่องนี้เพิ่นสิทาบก้อนหมู่นะครับนี่ คือว่าอายุอายุเพิ่นได้นะครับมือเพิ่นได้แล้วนะครับสองร่องนี้ งามกว่าหมู่นะครับ เบื้องต้นนี้ครับนี่ใบแก่แล้วครับนี่ จักหน่อยก็เปิดถุงเลยครับนี่ถ้าใบแก่ประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับใบมันแก่แล้ว มันมันเกิดติดเบิดแล้วนะครับนี่ บ่าวอาทิตย์หูดลงให้พี่น้องมึงดูหูดถุงลงดู นี่ครับมันติดเบิดนะครับจนใบแก่ไปแล้วครับยอด อย่าเฮ็ดขาดเด้อเอาสวมไว้คือเก่า เพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์เขาค่อยมาเช็คอีกเทื่อนึงสิได้เอายาหมดมาใส่นะครับ นี่ครับเบิ่งนะครับจนเต็มจนแน่นเลยไหมครับ นี่ครับ ติดจนใบบักใหญ่เลยนะครับ แน่นคักแน่นแน่นะครับ นี่ครับ เต็มเลย อืมติดทั้งสามงาเลยเนาะบ่าวทิศ ตั้งงาไง นี่ครับ
เปิดถุงท่านมันก็สิงามอยู่
มันงามเลยครับ นี่แหละครับกับประมาณนี้แหละครับ งาที่ทาบนะครับทาบสามงาก็ติดงามๆเลยนะครับ ใบบักใหญ่นะครับเบิ้งครับ คุณครับ เบิ้งยอดนะครับ ติดทั้งสามยอดเลยนะครับ นี่ครับอย่างงามเลย นี่แหละครับตัวใดที่มันสมบูรณ์มันก็ติดเร็วมันก็ใหญ่เร็วนะครับ เอาเบาทิศหูดไปคือเขา เพราะว่ามัน มันล้มนะครับมันก็สิหักนะครับให้มันให้มันแก่คือว่าให้กิ่ง กิ่งมันแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับยอดมันแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับ เขาก็สิเอาถุงสวมไว้เพิ่นดันขึ้นไปก่อนเดี๋ยวก็สิได้มาตัดยอดคือเอานะครับเพราะมันติด พอหุดถุงลงแล้วก็สิได้มาตัดยอดคือเอานะครับตัดออกตัดขอยอดออกคือเอานะครับ นะครับ งามครับงาม นะครับ ติดงามไม่หลีครับเต็มถุงเลยครับ ติดเกือบทุกต้นแล้วครับ ติดทุกงานะครับแต่ว่างาใดสิสมบูรณ์บ่สมบูรณ์นะครับงาใดสิติด หน่อยติดหลายประมาณนี้นะครับ นี่ครับมันก็ติดทุกงานะครับ ที่เขาทาบไปนะครับ สามเสียบเข้าไปต้นหนึ่งสามกิ่งก็ติดทั้งสามกิ่งนะครับ
เป็นเป็น
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ดันเริ่มดันแล้วครับเดี๋ยววันศุกร์ก็ได้มามาเปิดถุงออกขึ้นครับนี่ นี่ครับมันดันดันถุงมาแล้วครับนี่ นี่ครับตัวนี้ตั้งงวดก่อนนี่เพิ่นเพิ่นเปิดถุงออกนะครับนี่ นี่ครับเปิดถุงออกก็ดันขึ้นประมาณนี้แล้วครับกิ่งทาบนะครับ เต็มถุงเลยนะครับ ก็สิมีมดนะครับเพราะว่ายอดอ่อนทางนี้มีมดมีแมงคือยังแมงเต่าทองแมงอย่างนี้นะครับ ก็สิมาจ่อมากินใบมันนะครับใบอ่อนนะครับ นี่ครับ
ในการทงให้
ดันถุงแห้ง คุณครับมันเปิดบ่ทันนะครับดันถุงแห้งนะครับ นี่ครับคืออย่างตัวนี้นะครับสังเกตเบื้องตัวนี้มันแตกแตกเบิดแล้วนะครับนี่ นี่ครับมันจะดัน นี่ครับเปิดถุงแล้วครับตัวนี้ตัวนี้ดันถุงครับนี่ นี่ครับ จนจนค่ำเลยนะครับเพราะว่าถุง ถุงเพิ่นอยากใส่เลิกจังหน่อยนะครับ
เป็นติดแล้ว
ครับตอนนั้นก็ติดถุงนะครับวันศุกร์มาก็สิได้มาเปิดออกเบิดนะครับ บ่เป็นหยังครับมันหักหรือว่า ยอดมันหักหรือว่ามันใหม่บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมันก็แตกใหม่คือเก่านะครับ เดี๋ยววันศุกร์วันศุกร์ก็สิมาเปิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีแต่ตัวงามนะครับ พาพี่พาน้องมาชมนะครับไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ นี่แหละครับก็สิประมาณนี้แหละครับเดี๋ยววันศุกร์มาก็สิเปิดออกเบิดแล้วครับนี่ สิสีออกเบิดแล้วครับสิกมื้อนี้ก็ได้ครับนี่บ่เป็นหยังนี่ครับ นี่ครับมันใหญ่มันแตกแล้วครับนี่ นี่ครับแต่ว่าวันศุกร์สิได้มาเฮ็ดอยู่นะครับผมก็เลยคันได้เฮ็ด แค่ว่ามาเบิ่งพาพี่พาน้องมาเบิ่งก่อนซื่อนะครับ นี่ครับก็สิเปิดออกประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ก็สิได้เปิดครับนี่วันศุกร์เพราะว่ามันดันถุงนะครับมันเลยถุงแล้วนะครับนี่ ยอดใดที่มันเลยถุงคือว่าดันถุงออกมานี่ก็ได้เปิดไม่เบิดนะครับ ถ้ายอดงามครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ดันขึ้นขึ้นครับ นี่ครับ อยากล้มจักหน่อยนะครับ ตัวนี้มาติดงามเดี๋ยวเบาทิศ ติดงามจนเต็มเลยตัวนี้ครับ แต่ว่ายอดยังข้างใน ใบยังอ่อนอยู่นะครับนี่ นะครับ ติดจนเต็มถุงเลยนะครับ ดันขึ้นมาจนเต็มถุงเลยนะครับ เป็นล้นถุงเลยนะครับ แต่ว่ายอดเพิ่นยังอ่อนอยู่นะครับ กระทายอดแก่นี่ก็จังน้อยก็สิมาตัดเออตัดปลายทิ่มนะครับคือว่าแต่งยอดเลยนะครับ ตัดปลายทิ่มนะครับ ติดเบิดแล้วครับสองร่องนี่เพราะว่าเพิ่นทาบก้อนมูนะครับสองร่องเนี่ย นี่ครับ ติดสุดต้นครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เต็มถุงเรือนครับ ใบบักใหญ่แต่ว่าใบยังทันได้แก่นะครับตัวนี้ นี่ครับ งวดก่อนมันลวกนะครับนี่มันก็แตกขึ้นมาคือเก่านะครับ นี่นะครับก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ ทาบกิ่งหมึกม่วงนะครับวิธีทาบกิ่งหมึกม่วงนะครับก็ให้เบิ่งตามคลิปที่น้อยโคกกลางได้ลงไปไว้นะครับ วิธีทาบกิ่งนะครับขั้นตอนการทาบกิ่งการ การเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับบ้านเฮาครับบ่มีตายครับ เฮาตัดดอกเฮาจงใบไว้ซ้ำนี้บ่ต้องย้านตายครับต้นหมึกม่วงนี่ เพิ่นเพิ่นตัดจำก็นี่ก็มีครับบางเทื่อ บางต้นบ่มีฮอดใบเลยนะครับตัดออกนะครับ เฮามาทาบมันก็ติดคือเก่านะครับ เดี๋ยวพอพวกนี้ติดเบิดก็สิตัดถิ่มนะครับที่เฮาจงไว้นะครับจงไว้ในต้นนี่ ที่เป็นใบนะครับตอนนี้ไว้เลี้ยงต้นซื่อๆนะครับ เพราะว่าซุมนี้เฮาทาบติดแล้วพอใบซุมนี้แก่ใบแข็งนี่ก็สิตัดซุมนี้ถิ่มแล้วนะครับนี่ งาที่คายในนี่นะครับ ก็สิประมาณนี้แล้วนะครับลองกันปรับใส่เบิ่งนะครับบ้านเฮา นี่ครับพอทาบแล้วขั้นตอนแรกเขาก็สิมาเปิดนะครับ เขาก็สิมาเช็คเบิ่งนะครับ ทาบแล้วเขาก็สิมาเช็คเบิ่ง เช็คเบิ่งว่า มันติดบ่ติดนะครับ พอมันติด ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ คือเขาทาบหลังจากมือที่เขาทาบแล้วนะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับหรือว่าประมาณยี่สิบห้ามื้อประมาณนี้แหละครับ เขาก็มาเช็คเบิ่งนะครับ พอมันแตกออกมาได้ประมาณ จักนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่งคือว่ามีใบนะครับ ยอดแตกยอดออกมาประมาณนิ้วหนึ่งหรือว่านิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเปิดถุงนะครับเปิดถุงออกนิดนึงนะครับ ให้อากาศเข้านะครับ เปิดนิดเดียวนะครับให้อากาศเข้า แล้วอีก ประมาณอาทิตย์ต่อไปนะครับ เจ็ดมือเจ็ดมือถึงสิบมือประมาณนี้นะครับ เขาก็มาเช็คอีกนะครับ เช็คอีกแล้วเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิแตกออกมายาวกว่าเก่านะครับ ยาวกว่าเก่าเขาก็สิมาเปิดดอกประมาณสองเซนเลยนะครับ เซนครึ่งถึงสองเซนนะครับ หรือว่าประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะครับเปิดดอกเปิดถุงนะครับ เปิดปลายถุงนะครับ นี่ครับเปิดประมาณสองเซนนะครับปลายถุง ประมาณนี้เลยนะครับนี่ พอได้สิบมือหรืออาทิตย์หนึ่งนะครับมันก็จะเปิดออกประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับตัวนี้เพิ่นดันแล้วนะครับนี่ นี่ครับเปิดประมาณตัวนี้เลยนะครับนี่เส้นสองเส้นตัวนี้เพิ่นดันนะครับ ธรรมดามันต้องเปิดเที่ยวสามแล้วนะครับนี่ นี่ครับเที่ยวที่สามก็เปิดประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับเปิดออกประมาณนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ เปิดให้ใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับนี่เที่ยวที่สามนะครับ นี่ครับ พอเพิ่นดันขึ้นประมาณนี้วันนี้ก็เปิดเบิดเลยครับเที่ยวที่สี่ก็เปิดออกเบิดเลยนะครับนี่ เที่ยวที่สี่ก็เปิดถุงออกเบิดเลยครับ นี่แหละครับเพิ่นเปิดแล้วครับนี่เที่ยวเที่ยวที่สามนะครับที่เพิ่นว่าเปิดเที่ยวที่สามนี่ครับนี่ เดี๋ยวที่เปิดประมาณนี้นะครับเที่ยวที่สามนี่ครับเพิ่นกำลังสิดันออกมานะครับ นี่ครับ มีใบครับในติดเบิดแล้วครับนี่กำลังดันออกมาครับนี่ นี่ครับใบอยู่ข้างในครับพร้อมดันออกมานะครับ นี่คือเปิดเที่ยวที่สามนะครับเขาเปิดใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับเที่ยวที่สามนี่ นี่ครับ ส่วนที่ฮอดวันศุกร์ก็พอดีเพิ่นก็สิดันขึ้นมาพอดีนะครับเขาก็มาเปิดเที่ยวสี่พอดีนะครับ อีกประมาณสามมือสี่มือนะครับมาเปิดเที่ยวสี่นี่ก็สิเปิดเบิดเลยนะครับบัดนี้ นี่ครับ พอเที่ยวที่สี่ก็สิเปิดออกเบิดนะครับ เปิดถุงออกเบิดเลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับตัวที่เปิดออกเบิดแล้วมันเป็นจังไดนะครับ นี่แหละครับพอเขาเปิดออกเที่ยวที่สามแล้วครับเที่ยวสี่เขาก็สิเปิดออกเบิดก็สิประมาณนี้เลยนะครับนี่ นะครับ เปิดออกเบิดเพิ่นก็สิดันถุงขึ้นมาเบิดเลยนะครับนี่ นะครับ เพิ่นก็สิดันถุงขึ้นมาเขาก็ถ่าแต่ว่ามันแข็งแรงแล้วเขาก็สิมามาแกะถุงออกนะครับ ถ่ายใบเพิ่นแก่นะครับบัดนี้ ให้ใบเพิ่นแก่เพิ่นแข็งแรงเขาก็สิมาแกะถุงออกนะครับ แกะถุงออกแล้วเขาก็สิมาตัดยอดนะครับบัดมาแต่งยอดบัดครับ ตอนนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนนะครับ การทาบกิ่งนี่เขาก็ทาบในหน้าฮ้อนนะครับ มันเด็ดให้ ให้ติดเร็วนะครับทาบหน้าฮ้อนนะครับ คือว่าช่วงทาบกิ่งนี่น้ำเพิ่นก็สิให้ให้หน่อยๆนะครับ ประมาณสามมือสี่มือให้น้ำเท่านึงแล้วก็ให้หน่อยๆให้พอเลี้ยงต้นซื้อนะครับให้หลายบ่ได้นะครับ ให้หลายมันสิบ่ติดนะครับมันสิติดเชื้อรานะครับ ก็พอมันติดแล้วเขาก็ค่อยมาให้น้ำนะครับให้ยอดมันแข็งแรงแล้วเขาก็สิให้น้ำปกตินะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ วิธีการทาบกิ่งหมกม่วงนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับก็รอติดตามอีกนะครับ ตอนที่ว่ามาแต่งกิ่ง แต่งกิ่งงาทาบนะครับ น้อยโคกกลางก็สิถ่ายพี่ๆน้องๆได้รับชมคือเก่านะครับ คลิปนี้ก็สิขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube น้อยโคกกลางนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ช่วงนี้ก็สิมีเกี่ยวกับการเกษตรกับถ้าผมมีเวลาวันหยุดผมก็สิไปถ่าย ไปที่ฟาร์มปลานะครับ ของบ่าวโดงนะครับมาให้พี่ๆน้องๆพอได้รับชมนะครับ ไปปรับใส่ในบ้านเฮาพร้อมนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้อยโคกกลางก็ ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม